สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เฮียแฮคนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาเปลี่ยน กุญแจ keyless นะครับ กุญแจ รถยนต์ของ Fortuner นะครับ ตัวเก่านะครับ นี่นะฮะจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ กุญแจ Fortuner ตัวเก่านะครับ ถ่านนะครับถ่านกุญแจหมด นะครับถ่านกุญแจหมด เราจะทำการเปลี่ยนถ่านใหม่นะครับเนี่ยโดยที่เราไปซื้อถ่านมาเองนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาท ก้อนละห้าสิบบาท นะฮะเนี่ยก้อนละห้าสิบบาทนะครับเฮียแฮคซื้อมาสองก้อนนะครับ นี่นะฮะนี่นี่นี่เป็นตัวกุญแจนะครับเนี่ยนะครับเอ่อตัวถ่านนะครับอันนี้คือถ่านนะฮะ ดูถ่านได้ชัดเจนนะครับเนี่ยใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ถ่านกุญแจนะครับ เนี่ยนะฮะทุกคนดูถ่านนะครับ นี่นะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นกุญแจนะครับกุญแจ Fortuner นะครับวิธีการนะครับนี่นะฮะ ให้ทุกคนสังเกตตรงตรงนี้นะฮะ กุญแจมันจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับรูเล็กๆเนี่ยนะฮะ สังเกตดูแล้วก็ให้เราหา เหล็กเนี่ยฮะเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แบบนี้ฮะจากไหนก็ได้ครับหรือเป็นไขควงปากแบนก็ได้ครับเอาเข้ามาแต่แฮกจะใช้ตัวนี้นะฮะใช้ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอา เหล็กสี่เหลี่ยมนี้นะฮะเอามาแหย่เข้าตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็งัดนะครับนี่นะฮะงัดนี่นะฮะ แงะออกมาอย่างนี้นะฮะ แงะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ดันออกมาออกนะฮะ เนี่ยครับ ง่ายๆแค่นี้นะฮะ ดันแงะออกนะครับแล้วก็เราข้างในเราก็จะมาเจอ ถ่านอยู่ในตัว ตัวล็อกตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับไม่ใช่ถ่านนะครับ ให้เราแกะนะครับเอาเอาเหล็กสี่เหลี่ยมเล็กๆของเราเหมือนเดิมเดี๋ยวมาแกะตรงนี้ครับ แกะขึ้นมานะครับกดกดตัว กดตัวสีดำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็แกะตรงนี้ขึ้นมานะครับใช้ตรงนี้แกะนะครับนี่ฮะแกะงัดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็งัดเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะฮะ พองัดมาแล้วนะครับ วางนะครับเราก็เอากุญแจออกมานะครับ นี่นะครับออกมาง่ายๆแค่นี้นะฮะกุญแจนี่นะครับ แล้วก็ออกมาก็เปลี่ยนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาแกะนะครับ แกะตัวกุญแจนะครับ นี่นะครับก็แกะกุญแจออกแบบนี้นะครับ แกะเขาเรียกว่าแกะตัวถ่านนะครับไม่ใช่กุญแจนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ใช้คัตเตอร์ช่วยหน่อยก็ได้นะครับนี่ฮะแกะออกมาอันนี้ก็จะเป็นถ่านตัวใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นถ่านก้อนใหม่แล้วนะครับ ถ่านก้อนใหม่นี้เราก็เอามาใส่นะครับเอามาใส่ เหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ประกบ นะครับเอาฝาเอา เอาตัวล็อกตัวนี้มาล็อกก่อนนะครับ นี่นะครับก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับ ก็แค่ล็อกเข้าไปแค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาประกบนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่นะครับก็ใส่มาก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะประกบเข้าง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับใช้ได้ตามปกตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ฮะก็มาแนะนำวิธีการเปลี่ยน ถ่านกุญแจ รถ Fortuner หรือรถรุ่นอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือแกะออกมานะครับแกะออกมาเราก็ไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนนะครับแกะตรงรูซื้อถ่านมาเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนง่ายๆ เราไม่ต้องให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ก็ไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับ มันก็จะประหยัดไปอีกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ